ภูเข้าเส้น โอ้ my god อือหือโอ้ย กดติดตามช่องเราด้วยนะคะ นี่ค่ะ กดติดตามเลยนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ในช่องออนกิแคนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมผ่านระเบิดกันค่ะ ซึ่งนะคะไม่ได้อัดคลิปมาตั้งนานนะคะ เพราะติดเรียนมากๆเลยค่ะทุกคน คนที่จะมาอยากเล่นกับเรานะคะ อย่าลืมมี IG หรือ Instagram นะคะทุกคน ชื่อว่าอ้อนคิดแคะนะคะ แล้วมันจะมีลิงก์เซิร์ฟวีอยู่นะคะ ลิงก์ Brookhaven นะคะ กดจิ้มไปแล้วก็กดได้เลยนะคะ ทุกคนแล้วมันจะเข้าได้นะคะ แล้วทุกคนก็เล่นกับเราได้ค่ะทุกคน โอเคไปเล่นระเบิดกัน ทุกคนไปไปกัน วู้ อุ้ย let's go ไปเล่นระเบิด ระเบิดเลวานานนานอุ้ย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 เอ้ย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  เดี๋ยวไปก่อนไปก่อนไปก่อน อุ้ยอุ้ยเอ้ยอุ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 ้ย เสียวอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยอุ้ย48 คน โอ้ my god อุ้ยอุ้ยเอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าส่งระเบิดให้เรานะขอร้องเฮ้ย เกือบโดนไหมล่ะ ไป โอ้เสียวบาดอุ้ย เฮ้ย ดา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  โอ้ ว้าว ว้าว เฮ้ย อย่าส่งระเบิดให้ฉันนะ ฉันไม่เคยชนะเลยนะ จบปะคะ โอ้ย อย่าส่งระเบิดให้ฉันนะ ฉันขอร้องเลยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องไปทางไหนบ้างเนี่ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันแอบดี โอ้ my god ไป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  let's go อุ้ย เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ก็มีค่ะทุกคน เฮ้ยวิ่งก่อน วิ่งก่อน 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 วิ่ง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 ให้มันสนุกสนาน เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย my god เฮ้ย อ้ายเดี๋ยวก่อน เฮ้ย เสียวอ่ะ อย่าส่งระเบิดให้ฉันอ้ายอย่าส่งระเบิดให้ฉันอ้ายอย่าส่งระเบิดให้ฉันนะ ฉันขอร้องแหละ ฉันไม่เคยชนะเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย มันมาได้ไง ฮะ โอ้ my god โอ้ไม่ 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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไงดีอ่ะ เฮ้ยอย่าส่งระเบิดให้ฉันนะ เฮ้ยอย่านะอย่านะฉันขอร้องอ่ะ ขอร้องอย่าส่งระเบิดให้ฉันเลย เฮ้ยตรงนี้ก็มีเฮ้ยเดี๋ยวโอ๊ยเฮ้ยโอ้ my god ทางซ้ายทางขวาก็ไปไม่ได้ เกือบไปแล้ว ผู้เข้าเส้นโอ้ my god อือหือโอ้ย เกือบอุ้ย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 เกือบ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 ไปละเกือบไหมเกือบแล้วไปละ อุ้ยบาดเสียวอยู่นะเฮ้ย กลัว อุ้ยทำไมคนถือระเบิดเยอะจังล่ะเฮ้ยกลัว กลัวมันตายอ่ะกลัวตุยอ่ะกลัวตุยเย่ไปแล้วอุ้ยเก็บก่อนเก็บเหรียญก่อน โอเค ขอให้ไม่มีโอ้ยโอ้ยตรงนี้ก็มีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอ้ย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 ไม่นะไม่นะอย่าส่งระเบิดให้ฉันเลยฉันขอร้องอ่ะ อย่านะสาธุขอให้ไม่ตุยอีโอ้ยเฮ้ยโดนระเบิดโอ้ my god โดนลูกหินนะทุกคน ไม่ โดนได้ไงวันนี้โอ้ โห โอ้ย ชีวิตใหม่ อยากคืนฟืนที่ต้อง29 Robux ไปซื้อไป let's go 3 2 1ฟื้นคืนชีพสิเกิดใหม่สิ เอ้าทำไมไม่เกิดใหม่ล่ะ เอ้ามันเป็นไรอ่ะ ทำไมถึงไม่เกิดใหม่ มันเป็นอะไรเนี่ย น่ากลัว โอ้ยอุตส่าห์เสีย Robux แล้วอ่ะทำไมมันไม่ให้คืนชีพอ่ะ โอ้ อะตอนนี้ทุกคนตอนนี้เราก็ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเป็น obby อะไรเนี่ย โอ้โห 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 ลาวาเลยเหรอ โอ้ my god หิมะลาวาเรียกฉันทำไมก่อนฉันไม่สนแล้วฉันจะเล่นระเบิดต่อ โอ้ my god โอ้ยทำไมฉันยังไม่เกิดสักทีมันเป็นอะไรมากไหม โอ้ย ตึก อ๋อฉันเกิดแล้วไปทุกคน Let's go เดี๋ยวก็จะได้ที่จะได้ดูแค่ใช้ฉันเชียแต่ บริการตัว action และฉันน่ะโตแล้วยืนเชไปทุกคน let's go ว้าวขอให้ไม่มีใครส่งระเบิดให้ฉัน ไม่งั้นฉันจะตุยแน่นอนเพราะฉันไม่เคยชนะเลยเฮ้ย โอ้ my god โอ้ยโอ้ย ฉันโดนดักทางแล้วฉันจะไปยังไงเนี่ย โอ้ my โอ้โห ฉันจะไปยังไงอะ โอ้ย ไม่อยากอยู่คนกับไข่ระเบิดจัง โอ้ยฉันจะไปยังไงเนี่ย โอ้ยมีคนต่อทางแล้วอย่าส่งระเบิดให้ฉันนะอย่าส่งระเบิดให้ฉันนะ โอ้ my god โอ้ my god อย่าส่งระเบิดให้ฉัน เกือบไปแล้ว เอออย่าส่งระเบิดให้ฉัน ฉันขอร้องอ่ะ ฉันขอ ฉันขอไม่อยากตาย ฉันไม่อยากตายอ่ะ ขอร้องเถอะ อย่าส่งระเบิดให้ฉันเด็ดขาด ไม่งั้นฉันจะฆ่าแกถึงบ้านเลย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย oh my god โอ้ my god โอ้ย คนนี้ก็ดักทางทำไมวะ โหกำลังจะชินอยู่เลย โอ้ยทำไมเกมนี้มันเล่นยากจัง โอ้ย คุณ โอ้ย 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 เกือบไปแล้ว ฉันโดนดักทางอีกแล้วค่ะทุกคน แล้วฉันจะไปยังไง โอ้ my god ทางขาดค่ะทุกคน ถ้ามีคนเกิดระเบิดตรงนี้ค่ะทุกคน ไม่งั้นเราตุยแน่ อย่าส่งระเบิดให้ฉันนะ ฉันอยู่ห่างแกนะ โอ้ย ตรงนี้ก็มี ไป ไป let's go let's go ดูได้ดูได้ดูดูชาชวน I can do say I got to action และฉันนะบอดามจริงๆบริการ to share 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 โอ้ เมื่อไหร่จะชนะเนี่ย อยากชนะแย่แล้ว ฉันนี่มันเก่งจริงๆเหรอเนี่ย โอ้ไม่โอ้ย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 เฮ้ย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 มีคนส่งระเบิดให้ฉันไหมไม่มีเนาะเฮ้ยอย่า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  เกือบไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลัวเอ้ยเอ้ยอย่าส่งระเบิดให้ฉันสิโอ้ my god โดนอีกแล้ว โอ้ยสองคน อย่าส่งระเบิดให้ฉันนะแก เธอ เธออย่าส่งนะ อย่านะฉันอยู่ห่างๆแกนะ เดี๋ยวแกโยนระเบิดใส่อีก โอเค ไปต่อวู้ภูเขาเส้นอีกแล้วค่ะทุกคน โอ้ยไม่อยากโดนหินปาเลยอะโดนหินทับอะโอ้ยโอ้ยอย่าส่งระเบิดให้ฉันนะงั้นฉันตุยแก โอ้ยอย่าโหมีแต่ทำไมคนถือระเบิดเยอะจังล่ะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ยกระจายแยกเลย หืมโคตร <coughs> โคตรแบบ อุ้ยเฮ้ยอย่าฉันนะเฮ้ยอย่าฆ่าฉันนะไม่งั้น โอ้ย คนนี้ก็มี โอ้ยอย่าส่งระเบิดให้ฉันส่งคนนี้ส่งคนนี้ โอ้ยคนนี้ก็หลบ โอ้ยอันตรงนี้แล้วกัน yes โอ้ดีนะที่ฉันส่งระเบิด โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ my god อีกแล้วค่ะทุกคน พอ ถ้ามัน ทางมันขาดอะไม่อยากให้มีคนอยู่ตรงเราเลยอะแต่มันมีคนนะพ่อ มีคนอะโอเคมันต่อทางให้ละไปต่อโอ้ยยังโอ้ยตรงนี้ก็มี โอ้ยเสียวเลยเฮ้ยใครส่งระเบิดให้ฉันเฮ้ยโดนหินอีกแล้ว เดี๋ยวก่อน เย้เกิดใหม่วู้ไป เกิดใหม่ได้วู้นี่ไงเขาเรียกว่ามันขี้โกงค่ะทุกคนเราขี้โกงเองอี เกิดใหม่ได้อี18โอ้ยอีกแล้วอะไรวะ โอ้ ย เมื่อไหร่ฉันจะชนะแกฮะคุณหญิงโซดาโอ้ เบื่อจริงๆทำไมเขาไม่ส่งระเบิดให้คุณ VIP อะทำไมส่งระเบิดให้เราอะมันเป็นอะไรมากมายโอ้ย โอ้ย ตายแล้วค่ะทุกคนโอ้ยเหนื่อยมากค่ะ ฤดูหนาวโอ้ ฉันชอบแบบนี้ฉันเล่นดีกว่าเล่นอีกรอบนึงเพราะว่ามันสนุกค่ะทุกคนโอ้ไอ้กอดฉันชอบเล่น ไป โหถ้าฉันบินได้ด้วยนี่สำรวจ นี่เราสามารถซ่อนตรงต้นคริสต์มาสได้นะอี โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเกิดก่อนนะ โอเคมีบางคนเกิดแล้วว่าโอเคมีบางคนเกิดแล้วโอเคฉันก็เกิดแล้วค่ะ แต่ทุกคนฉันต้องชนะให้ได้ รอบนี้ ถ้าฉันชนะไม่ได้ฉันจะเล่นต่อให้มันถึง 1,000 ครั้งเลยไม่เป็นไรคลิปมันยาวก็ช่างเถอะ2 1ไป let's go begin โอ้ไม่ อย่าส่งโอ๊ยอย่าส่งระเบิดให้ฉันอย่าส่งระเบิดให้ฉันฉันขอร้องขอร้องนะขอร้องสาธุ โอ๊ยอย่าส่งระเบิดให้ฉันส่งระเบิดให้คนนี้อีเม็กโอ้ my god อย่าส่งระเบิดให้ฉันเลย โอ้ my god แกจะทำอะไรฉัน โอ้ โอ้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  โอ้ โอ้ โอ้โอ้ยคุยอะไรกันเนี่ยมันใช่เวลาคุยกันไหม ไปต่อ โอ้ เกือบไปแล้ว เกมระเบิดหนีระเบิด โอ้ เฮ้ยใครส่งระเบิดให้ฉันเป็นตุ้ย ตุ้ยเฮ้ย เฮ้ย ดูนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าหลบ Yes ทัน ทันเอ้ย โอ้เกือบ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  ดีนะที่ฉันส่งระเบิดทันน่ะ ไม่งั้นฉันตุยแน่ ดีนะที่ฉันส่งระเบิดให้ทันเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god ไปโอ้ยโอ้ยอย่าส่งระเบิดให้ฉัน ฉันขอร้อง ฉันจะทำบุญให้เธอนะ ฉันขอร้องอย่าส่งระเบิดให้ฉันเลย ขอร้องล่ะ นี่คนนี้ใช่ไหมเนี่ย โอ้ยหนีไปไหน ดีก่อนดีก่อน let's go ไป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  ดิฉันไปได้โอ้ย คนนี้อย่าส่งระเบิดให้ฉันนะ ฉันตุยแน่นอน โอ้ย คนนี้อย่าส่ง ไปต่อ วู้ บีกิน โอ้ย อีกแล้ว โอ้ย ดีนะหลบทัน โอ้ย อีกใครส่งระเบิดให้ฉันเนี่ย หลบก่อนหลบส่งคนนี้ คนนี้ yes โอเค ไป ไปต่อ ไปต่อนี้ อุ้ย ว้าย VIP ตายไปแล้ว ฉันทำคนนี้ตายสำเร็จวู้ คนที่ส่งระเบิดให้ฉันนะ เมื่อกี้ โอเค ฉันก็ทำคืนสิ แล้วเธอก็ตุยเลยวู้ฉันนี่มันเก่งจังเลย ไม่รู้เก่งหรือเปล่า ก็ทนเอา จบ เอออย่าส่งระเบิดให้ฉันนะ ไม่งั้นฉันทำคืนนะ เหมือนผู้หญิงคนนั้นน่ะ ฉันทำคืนไปแล้วแล้วก็ตุยไป Yes yes เน่ ฉันนี่มันเล่นเก่งจริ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 งที่สุด โอ้ จริงที่สุดเลย โอ้เกือบ โอ้ ด้านนี้ก็มี ด้านนู้นก็มี โอ้ยไปซ้ายขวาไม่ได้หรือไงฮะ ดักทางอยู่นั่นแหละ โอ้ my god โอ้ my god อุ้ย โอ้ยคนนี้ก็มี โอ้ย มันจะมีหิมะ อย่าส่งระเบิดให้ฉันนะ ฉันขอร้องล่ะ โอ้ไม่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเกือบ อย่าส่งระเบิดให้ฉันนะ อย่าส่งระเบิดให้ฉัน อย่านะ อย่านะจ๊ะ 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 โอ้ โซไม่นับแล้ว โอ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คนนี้พี่ช่วยด้วยค่ะ หนูไม่อยากตายอ่ะพี่ พี่อย่าส่งระเบิดให้หนูนะคะ หนู โอ๊ยระเบิดแล้วเล่นไปต่อแล้วกัน เฮ้ย คนนี้ โอ๊ย ดักทางอยู่นั่นแหละ เฮ้ย อีกแล้ว โอ๊ย ดักทางเหรอเนี่ย ไม่ให้ฉันไปทุกที่ทุกทางเลย โอ้โห โอ้ย อย่าส่งระเบิด เอ้ย ไปเร็วๆสิ โอ๊ย ใครส่งระเบิดให้ฉันเนี่ย โอ๊ย ไอหัวชมพู โอ๊ย อย่าส่ง อย่า โอ๊ย โอ๊ย อีนี่ ส่งระเบิดให้ฉันทำไม อีเคอีโอ้ เบื่อไอคนนี้จัง MG ฉันไม่เชื่อแกแล้วนะ เดี๋ยวฉันจะทำคืนแน่ เดี๋ยวต่อ EP 2นะทุกคน เบื่อจริงๆ ส่งระเบิดให้ฉันทำไมก็ไม่รู้ ส่งทำเพื่ออะไรอีแก่ฮะ ส่งทำไม ส่งทำไมอีแก นี่ส่งทำไมอีแกฮะ ส่งทำไมฮะ ส่งทำไม เนี่ยคนเนี้ยชอบส่งระเบิดให้ฉันน่ะไม่ดีเลย ไอ้คนไม่ดีนิสัยไม่ดีชอบส่งระเบิดให้คนอื่น คนที่แบบคนมืออ่อน อย่าส่งระเบิดให้คนใกล้ ดีมากหัวชมพูที่ทำให้คนที่นี้ คนที่ส่งระเบิดให้ฉันตุย ตบมือให้ก่อน โอเคทุกคนพอละ ไปทุกคนรอบสุดท้ายแล้วทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปแล้วค่ะทุกคน เบื่อไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวปิดคลิปเลยละกันสำหรับชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ แล้วอย่าลืมฝาก IG ด้วยนะคะ ชื่อว่าอ้อนคิดแคะแล้วมันจะมีลิงก์เซิร์ฟวี Brookhaven อยู่นะคะ ให้ทุกคนจิ้มไปนะคะแล้วจะเข้าได้เลยค่ะ เพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีนะคะ ไว้อัดคลิปกับเรานั่นเองค่ะทุกคนสำหรับชอบคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายนะ เดี๋ยวต่อ EP 2นะ บ๊ายบาย